อืม ปรับกล้องนิดนึงเนาะ อ่า มีคนเข้ามาแล้วสี่คนนะคะ ห้าคน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีทักทายได้นะคะ <laughs> น้องแพท คุณแพทนะคะ เอ่อ เป็นขาประจำขอบพระคุณมากเลยนะคะ เป็นนักเรียนเกรด เอ แล้วก็นั่งหน้าห้องที่สุดเลยนะคะ วันนี้ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณ อ่านชื่อไม่ออกค่ะ สตันไปนิดนึง บุ บุรา อ่านชื่อไม่ออก บอกชื่อหน่อยได้ไหมคะ รู้สึกโชว์โง่ขึ้นมาเลยนะ คุณสวัสดีค่ะ คุณแพทค่ะ คุณพัท คุณแพทแจงเรียกชื่อผิดทุกครั้งเลย แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าแจงเรียกชื่อนี้คือคุณแพท คุณแพทนะคะ ก็วันนี้นะคะ แจงไลฟ์ในเพจของแจงนะคะ นักเรียนแจงถ้าใครเข้ามาไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันนี้คือแจงมาสอนก่อนคร่าวๆก่อนนะคะ วันนี้อามาสิบสี่คนแล้วก็พูดกันเลยแล้วกันเนาะ อุ้ย แจงลืมเปลี่ยนหัว ขอเปลี่ยนอันนี้ เออ นี่ก็คือ จำเดี๋ยวต้องพูดคอนเซ็ปต์แจงก่อนนะ เราดูว่าแจงจำได้หรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจ Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและก็การทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ นี่ โอเค สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ โอเค <laughs> เย่คืออะไรคะ ก็จริงๆมันเป็นอะไรพื้นฐานเนาะ อันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะคะ เผื่อว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์ใช่ไหม วันก่อนเนี่ยพี่แชร์แจงแชร์ไปแล้วในเรื่องของการหาลัคนาของตัวเองใช่ไหม ทีนี้พอหาลัคนาของตัวเองราศีเปิดเป็นชาร์ตชีวิตของตัวเองได้แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ่าแล้วมันจะแปลว่าอะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณเชอค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ แจงจะมาเล่าแบบว่าเล่าให้ฟังแล้วกัน สมมติว่าใครอยากรู้ใครสงสัยอะถ้าฉันอยากจะเรียนเองเนี่ยฉันต้องทำอย่างไรนะคะ ใกล้จะได้เรียนแล้วใช่ไหมเออพี่ยิ่งพี่ยิ่งอ่านเพิ่มเองพี่รู้สึกว่าเหมือนพอยิ่งอ่านโหราศาสตร์อะมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งอ่านแล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่รู้อะไรเลยอะ มันเหมือนคือแบบพูดก่อนนะว่าจริงๆมันเป็นหลักสถิตินะคำนวณนะเป๊ะๆนะเออจริงๆมันไม่ใช่ เหมือนเราจับยามสามตาแบบนี้แต่จริงๆอ่ะที่เคยเล่าเขียนแชร์ประสบแชร์บทความเอาไว้อะค่ะจริงๆโหราศาสตร์เนี่ย ถ้า สมัยก่อนยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยเขามีไว้ใช้กับกษัตริย์กับเอลิทใช่ไหมก็พวกแบบมียศมีแบบขุนน้ำขุนนางต่างๆนะคะจริงๆถ้ามันไม่ดีคิดว่าเอ้ยถ้ามันเป็นเรื่องงมงายมันไม่ใช่มันไม่จริงจริงอ่ะเขาจะไปใช้กับคนประมาณนั้นไหมแล้วคือเขาไม่ได้เอามาให้เราใช้อ่ะนึกออกไหมเออพอมาต่อรุ่นหลังๆนี้เองถึงจะได้มีเข้ามานะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยววันนี้จังจะ มาเอ่อพูดให้ฟังนะคะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของสิบสองเรื่องสิบสองเรือนแล้วกันนะคะตรงนี้นะ ง่ายๆเลยนะคะเผื่อใครแบบอยากรู้ก็ Google เลยค่ะสิบสอง สิบสองเอ่อเรือนแต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะต้องพอภาษาอ่านภาษาอังกฤษได้นิดนึงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะคอมเมนต์ สวัสดีค่ะคุณตาลค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังอ่ะอันนี้อันนี้คนที่เป็นนักเรียนแล้วไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยฉันมาสายฉันมาพลาดอะไรหรือเปล่าคือจริงๆแจงเอ่อพูดในเพจแล้วแจงก็แชร์ไปนะคะ ก็สิบสองเรือนสิบสองเรื่องจริงๆมันไม่ใช่แค่สิบสองเรื่องด้วยซ้ำมัน ไปได้หลายเรื่องราวมากเขาบอกว่าถ้าเป็นส่วนของ เอ่อดวงดาวอ่ะที่มันปรากฏอะค่ะมันจะบอกว่า เกิดอะไรขึ้นใช่ปะ แต่ว่าถ้ามุมอะ aspect อะมันบอกว่าเกิดได้อย่างไรแล้วถ้าเป็นเรือนนะคะเรือนเนี่ยสิบสอง สิบสองซี่กับสิบสองชิ้นเนี่ยแปลว่าเกิดที่ไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่าเอาตรงนี้คอมเมนต์อุ๊ยแชร์หน้าจออีกใช่ไหมเอานี้ออกนิดนึงนะอันนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณตาลนะคะอ่ะมาฟังกัน เอ่ออันนี้ใครอยากรู้คือ Google ได้เลยนะคะมันมีอยู่แล้วนะคะเห็นภาพหรือเปล่าคะ เห็นภาพไหมอ๋อไม่ขึ้นใช่ไหมเพราะแจงไม่ได้แชร์ <laughs> เดี๋ยวว่าแจงนะแจงอ่ะอ่ะอันนี้มาหรือยังอ่ะมาแล้วมาแล้ว โอเค จริงๆแล้ว อ่ะขยายได้ไหม จริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวแจงขอดูด้วยตรงนี้นะคะว่ามีคอมเมนต์อะไรขึ้นบ้างนะคะคือเวลาที่เราได้ชาร์ต Astrology นะคะชาร์ตตะวันตกมาแล้วนะคะเอ่อ สวัสดีคุณจิราพรสวัสดีคุณชนกนาถนะคะมาเป็นหน้ามาให้ขอบคุณนะคะคืออันเนี้ยนะคะเวลาที่เราเปิดชาร์ตชีวิตเปิดเราเองมาเนี่ยได้มาใช่ไหมเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าในชาร์ตวงล้อวงกลมที่อ่านเนี่ยค่ะมันแบ่งเป็นสิบสองเรื่องด้วยกันนะคะ เอ่อเริ่มเริ่มอันเนี้ยเป็นอันแรกนะเริ่มมุมซ้ายมุมที่จังชี้ชี้เนี่ยค่ะ เป็นมุมแรกนะคะ มุมแรกเนี่ยนะคะจะแทนด้วย I am I am คืออะไรคือฉันเป็นยังไงฉันเป็นใคร เกี่ยวข้องกับตัวของเราเอง ถ้าจะเห็นการลักษณะการแสดงออกต่อให้คนข้างนอกเห็นเห็นนะคะ หรือว่าลักษณะจะบอกว่านิสัยก็ได้ คือเหมือนฉันเป็นยังไง I am เนาะ ฉันเป็นยังไง ฉันเป็นอย่างนี้ ฉันจะโชว์ให้คนข้างนอกเห็นว่าฉันเป็นแบบนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ I am ช่องแรกนะคะ พอถัดมานะคะ I have นะคะ ก็คือฉันมีอะไร ถ้าใครที่มีฐานะที่ดีนะคะ หาเงินเก่งเนี่ย รวยเนี่ยนะคะ ดูได้เหมือนกัน ดูได้จากชาร์ตนี่แหละ ก็นี่ไง I have ฉันมีอะไร resources นะคะ ก็คือเอ่อแหล่งทรัพยากรที่เราเองมีอะค่ะ อาจจะเป็นในส่วนของเงิน เงินมีเงินอะไร ทรัพย์สิน ทรัพย์สินเคลื่อนที่ เช่น เรือ รถ นะคะ หรือว่าเครื่องบินนะคะ หรือว่า self worth ก็คือการให้คุณค่าของเราเองนะคะ มีคนสวัสดีมา สวัสดีจากที่ไหนไม่รู้บอกว่าสวัสดีจากกรุงเทพนะคะ ไม่ได้ขึ้นชื่อนะคะ สวัสดีคิดถึงเหมือนกันนะคะ ต้องเป็นใครสักคนที่รู้จักนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอ่อช่องที่สองเนาะ เรือนที่สองตรงนี้นะคะ ที่ชี้ไปนะ ก็คือการเงินใช่ไหม จริงๆจะบอกว่าแต่ละหนังสืออะที่เราไปอ่านมันจะแบบได้มาเพิ่มเรื่อยๆอะค่ะ สำหรับใครที่กำลังศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกเพิ่งเริ่มนะ อาจารย์จะบอกว่าไม่ต้องตกใจกลัวทั้งนั้นนะ ไม่ต้องตกใจกลัวเลยนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะมีอะไรที่เราไม่รู้อยู่เรื่อยๆอะค่ะ เหมือนหนึ่งเรือนเนี่ย หรือว่าหนึ่งความหมายของสิ่งเนี้ย มัน มันสะสมไปได้เรื่อยๆตลอดชีวิต ถ้าคุณยังไม่หยุดการอ่านการเรียนนะคะ ทีนี้อันที่สอง เรือนที่สองเนี่ย เกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับการให้คุณค่าของเราเองด้วย แล้วก็ทรัพย์สินเคลื่อนที่ สมมติว่าใครจะได้รถอะไรเงี้ย ใครจะได้รถ ได้จักรยาน ได้อะไรเรืออะไรเงี้ย มาดูตรงนี้ได้นะคะ การให้คุณค่าตัวเองได้เนาะเรือนที่สามนะคะ ตรงนี้เลขสามเนาะ อันนี้ I think I think ก็คือฉันคิดว่า จริงๆแล้วอ่ะ เรือนที่สามเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร communication ทั้งหลายแหล่เลยนะ ภาพไม่ชัดใช่ไหมคะ ถ้าภาพชัดเนี่ย ต้องไปเปิด <laughs> ต้องไป เดี๋ยวจะไปสอนในห้องนะ อันเนี้ยแชร์ให้คร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันขยายแล้วมันแตกเลยค่ะ แจงมายกตัวอย่างให้ฟังคุณตาลว่า เอ้ย จริงๆเราสามารถเนี่ย search Google แล้วขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ ให้แจงพูดให้จบก่อนไหม แล้วเดี๋ยวโชว์เป็นภาพที่มันชัดกว่านี้ไหม หรือยังไงดี ยังไงดีคะ มันต้องชะลอ มันต้องช้าเนี่ยเลย พูดไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติคุณตาลคอม คุณตาลคอมเมนต์ได้นะ คือถ้าภาพที่มัน มันขยายไม่ได้มันจะแตกอะแจงไม่ได้เอาภาพที่สอนจะสอนมา มาส่ง อันนี้แจง Google เอาเลย แล้วก็จะก็มาโชว์ให้ดูนะคะ พูดไปก่อนแล้วกันนะ เทียบเทียบเอาแล้วกันนะเรือนที่สามนะคะ I think นะคะเรือนที่สามนะก็คือฉันคิดว่าอะไรนะคะ หรือมันเป็นลักษณะของการ communication ทั้งหลายทั้งแหล่เลยเรือนที่สามนะเรือนที่สามคือเรือนนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ฟังพูดอ่านเขียน ขายสอนอ่าพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาตินะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ โอเค แล้วก็เรือนที่สี่นะคะ ตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับ I nurture นะคะ ก็คือฉันเนี่ยเอ่อ nurture ที่ทำเอ่อดูแลเหมือนคุณแม่ค่ะ คือเป็นการ take care ดูแลใส่ใจอย่างไรนะคะ โดยมากก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องจะเป็นคนทำธุรกิจกับคนในครอบครัวก็ได้นะ หรือว่าช่วงเวลาเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่ทำกับคนในครอบครัวเนี่ยมากเป็นพิเศษก็ได้นะคะ แล้วก็เรือนที่ห้านะคะ I serve นะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องความรัก ความรักโดยเฉพาะรักแบบหนุ่มสาว รักแบบต้องระวังนิดนึงเรื่อง love affair ด้วยเนาะ เรื่องความรักที่มันซ้อนกันอยู่นะคะ ตัวอย่างจันเคยดูให้คนอ่ะ คนรู้จักจังเลยอ่ะ เขาแต่งงานตอนดาวมาอยู่ในเรือนเนี้ยก็จริงนะ แต่ปรากฏว่าเขามีกิ๊ก เออ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่แบบเล่นสนุกสนานร่าเริง หรือบางคนอ่ะจะถนัดมากในเรื่องของการพาตัวเองออกไปเจอคนข้างนอกเหมือนเป็น activity ที่เรารู้สึกว่าลงมือทำจริงๆอ่ะ บางคนอ่ะดวงแบบนักกีฬาก็มาอยู่ในเรือนนี้ได้เหมือนกันนะคะ เรือนที่หกนะคะ I serve นะคะ daily life นะคะ ก็คือการที่เราทำอะไรเป็น routine นะคะทำอะไรแบบเหมือนงานประจำ การที่เราต้องดูแลตัวเองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ได้นะคะเอ่อมันจะเป็นเหมือนกับงานงานอะไรล่ะ สวัสดีค่ะ นอนไปฟังไปค่ะ <laughs> ได้ได้แล้วก็ไปดูนะว่าตัวเองมีดาวในเรือนไหนเยอะนะคะ จริงๆค่อยๆดูไปเดี๋ยวจะมาสอนมันก็น่าจะพอได้อยู่อะแล้วก็เรือนที่หกอะมันเหมือนเป็นงานประจำอะค่ะ สิ่งไหนที่เราทำแล้วเป็นงานประจำ เพราะจริงๆแล้วอะเรือนที่หกอะเป็นลักษณะของงานประจำใช่ไหม แต่มันมีเรือนที่เรือนที่สิบอะจะเกี่ยวข้องกับงานที่สร้างชื่อเสียงความสำเร็จให้เรา หรือว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เราต้องการที่จะทำสิ่งนี้ แล้วมันจะเติมเต็มความรู้สึกเราอะเหมือนเฮ้ยถ้าฉันได้ทำสิ่งนี้ฉันจะแบบโอเคละเกิดมาพอละสิ่งนี้ฉันได้ทำอะไรเงี้ยอืมนะคะเรื่องที่เจ็ดนะทีนี้สาวๆทั้งหลายนะลองไปหัดดูชาร์ตตัวเองนะใครอยากเจอคู่เนี่ยค่ะดูเรือนที่เจ็ดนะคะค่อนข้างจะเป็นหลักนะคะเรือนที่เจ็ดนะคะ I partner นะคะก็คือฉันมี หุ้นส่วนยังไง แฟนเป็นยังไง คู่รักเป็นยังไง แต่มันมีศัตรูเปิดเผยด้วยนะ ศัตรูเปิดเผยเป็นยังไงนะคะ เป็นมังกรตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจโหราศาสตร์เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มังกรเนี่ยตัวดีเลย เดี๋ยวจะแบบเรียนได้ลึกมากอะ ลึกซึ้งจะรู้กว่าแจงอีก ถ้าแบบอ่านดีๆอะ คือแล้วคือ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนเข้ามาเนี่ย นักเรียนหรือว่าแบบพี่ที่เคารพของแจงเนี่ย มังกรเนี่ยจะแบบเรียนไปเรื่อยอะ จะแบบได้ลึกกว่าแจงอีกอะ อืม เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ที่แจงพูดไปเนี่ย ถ้างงก็ถามได้นะคะ แล้วก็เรียนที่ เรือนที่แปดนะคะ I circulate นะคะ share resource นะคะ ก็คือเหมือนเขาหรือที่แจงเวลาแจงพูดออกสื่อเยอะๆ ก็คือ other people money ก็คือเอ่อเงินคนอื่น เช่น มรดก ใครมีมรดกไหม ใครเอ่อลงทุนได้ไหมเอ่อขอลิงก์อันนี้ด้วยได้ไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอาจารย์จะบอกว่า Google ได้เลยนะอันนี้นะ กำลังคิดว่าจะส่งลิงก์ให้ยังไง เพราะหน้านู้นน่ะมันไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจงขอคิดก่อนนะ แจงอาจจะโพสต์ไว้หลังจากนี้นะคะ um, I circulate ใช่ไหม ก็เรือนที่แปดนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับ other people money ใช่ไหม เงินที่เป็นคนอื่น ใครบ้านรวยอ่ะ ใครที่ถูกหวยอ่ะ เออ ดาวเนี่ย คือวันคนจะมองว่า เฮ้ย ถูกหวยเป็นเรื่องของโชคไหม มันก็เป็นเรื่องที่แบบเขามีดาวมาแบบเนี้ย แจงเคยดูให้เฮีย จากคนเนี่ยไม่รู้เฮียคงไม่เข้ามา คือดาวเขาไปกระจุกตัวในเรือนเนี้ย แล้วเขาทำบ่อน เขาทำเกี่ยวข้องพวกเนี้ยของเทาๆเนี่ยทำขึ้นมากเลย หรือแจงเคยไปดูดวงให้กับเศรษฐีตอนที่แจงอยู่แคลิฟอร์เนียเนาะ คือเป็น เป็นบ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟที่แพงที่สุดในละแวกนั้นน่ะ แล้วแจงอ่ะด้วยความไม่รู้จักอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง ก็ไม่รู้จัก แต่คือบอกใครว่า อ๋อ หมู่บ้านเนี้ยอยู่สุดถนนของเส้นเนี้ย ทุกคนอ่ะจะรู้ว่า อ๋อ เออ อันเนี้ยไฮโซใช่ป่ะ แจงก็เข้าไปก็ไม่รู้อะไร แต่ทุกคนน่ะ คือถ้าเราดู เอ่อ พวกอะไรนะโฆษ magazine แบบไฮโซอ่ะ ไม่รู้เรียกไม่ถูกของที่ไทยอ่ะ ที่แบบมีไฮโซมาตั้งกระบังอยู่เนี่ย คือเขาแต่งตัวอย่างนั้นมาหมดเลยอ่ะ เออ แล้วเราก็ดีนะพาพี่สาวไปเป็นล่ามให้ใช่ป่ะ แล้วก็คือทุกคนมาเนี่ย ดาวการเงินชัดมาก แล้วแจงอ่ะพูดแบบเนี่ย you are good at อะไรเอ่อ other people money คือทุกคนอ่ะ other people money หมดเลย แล้วเขาคนนึงก็แซวว่า เออ เธอนี่พูดอย่างนี้หมดเลยเนาะ อะไรเงี้ย ก็ใช่ ก็เนี่ยดูสิชาร์ตชีวิตมันเห็นมันบอกอยู่อ่ะ คนนี้รวยมากอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็เป็นพวกหมอผ่าตัด เป็นพวกนักลงทุนอะไรเงี้ยค่ะ investment ตรงเนี้ย เนี่ย ดาวตรงเนี้ยค่อนข้างจะชัด ถ้าเขากระจุกในเรือนที่แปดนะ เรือนที่เก้านะคะ อันนี้ I explore ก็คือ เอ่อ ฉันสำรวจ ฉันหาค้นหาการเติมเต็มทางจิตวิญญาณความเชื่อ เกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่อยู่ต่างประเทศ อืม อ่า ไม่ใช่นอกโลก ต้องเดินทาง ต้องไปไกล ใครที่มีดาวอยู่เรือนนี้โดยมากคือได้แบบไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ หรือว่าไปอยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย เหมือนของแจงเนี่ย ดาวจันทร์อยู่เรือนนี้ก็มีโอกาสได้มาเนาะ ใช่ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ publishing ก็คือการตีพิมพ์ผลงานอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะ อ่า นี่เรือนที่สิบที่บอกไป I achieve นะคะ outer world นะคะ คือการที่เราอะสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะคะ เป็นสิ่งที่เรามีชื่อเสียง เราทำสิ่งนี้แล้วมันกระจายให้คนจดจำเราในเรื่องไหนๆ มันเป็นงานรูปแบบเหมือนบางคนอะไม่ได้ทำงานแล้วนะ แต่ว่าเขาจะเป็น อ่า ใช้คำว่า อ่า ไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเป็นเหมือนกับการ recognize อะ การ การชื่นชมเขาอะ อะ ย้อนกลับไป เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ เดี๋ยวย้อนหลังได้ค่ะ อันนี้แจง แจงมาแบบไม่ได้ดูเรื่องยามอะไร ไม่ได้บอกใครทั้งนั้น แจงก็มาแล้วแจงก็มาพูดค่ะ อันนี้ไลฟ์ยังไม่ถึงสอนในห้องในกลุ่มเนาะ แต่ว่าอันนี้แจงมาสอนในเพจนะคะ คร่าวๆนะคะ เอกสารก็ไม่ได้ชัดอะไรมากมายนะคะ เอาแบบนี้นะ ยกตัวอย่างนะคะ กลับไปที่เรือนที่สิบที่แจงพูดนะคะ I achieve เนี่ยค่ะ เหมือนแจงไปดูดวงให้บ้านเศรษฐีที่บอกว่าสนามกอล์ฟอ่ะ ก็มีอยู่คู่นึงที่เขาเหมือนเขาเกษียณแล้วอะ แต่แจงก็ไม่รู้ว่าเขาเกษียณหรือไม่เกษียณยังไงใช่ไหม แจงบอกว่าเออเขาจะมีชื่อเสียงนะ เออจากการงานหรือก็แล้วแต่มันดีมากๆเลย อาจจะโอกาสตรงนั้นแล้วเขาว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วแจงว่าอ๋อถ้าไม่ทำงานแล้วอะยังไงเสียเขาเหมือนกับจะได้ recognition น่ะ เหมือนกับมีคนมาเยินยอ <coughs> อะไรเนี่ย lucky no ขอโทษค่ะ ไม่รู้อะไร เอ่อ มีคนมาเยินยอ มีคนมาแบบชื่นชมคุณในเรื่องนี้ หรือว่าบางทีอ่ะคุณได้ทำงานแบบเหมือนสมาคมออกงานสโมสรอะไรเงี้ย แล้วคนจะมาชอบคุณ จะมาชื่นชมคุณแบบเนี้ย เขาบอกอ๋อโอเค ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็คงจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็ข้อสิบ เรือนที่สิบเอ็ดเนาะ ตรงนี้ก็คือ I X I aspire นะคะ ก็คือเป็นการที่แรงบันดาลใจก็จริง แต่เรือนเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนนะคะ เหมือนกลุ่มสังคม กลุ่มมนุษยชาติอ่ะ มันฟังแล้วดูยิ่งใหญ่ยังไงไม่รู้ แต่ว่าโดยมากจะแปลหลักๆ คือกลุ่มเพื่อน กลุ่ม เอ่อ network connection หรือว่าการทำงานเป็นทีมอะนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เรือนที่สิบสอง ก็คือ I dream นะคะ ก็คือ เฮ้ย ฉันฝันว่าเป็นยังไง ฝันตรงเนี้ย จริงๆจะบอกว่าฝันที่ฝันก็ ก็จริงนะ ก็มีนะ กับมันเป็นสิ่งที่ เหมือนกับเราทำอะไรเบื้องหลังอะก็ได้นะคะ ตรงนี้นะเรือนสิบสองนะ มันเป็นเรือนพัก เหมือนบางคนเนี่ย เวลาที่ดาวมันมาอยู่ในเรือนเนี้ย จะแบบซึมเศร้า depress ได้ง่าย หรือบางคนมีโอกาสได้ทำงานเบื้องหลัง หลายๆคนที่จังดูอ่ะ เขาบอกว่า อ๋อ เออ ช่วงนี้คงต้องอยู่บ้านจริง เพราะว่าเขาทำ research อยู่ อะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละ สิบสอง เรือน สิบสอง ราศีนะคะ เอ้ย สิบสอง เรือน สิบสอง ราศีก็ใช่ แต่ที่พูดไป สิบสอง เรือน สิบสอง เรื่องนะคะ ขอดูภาพอื่นว่ามันจะขยายใหญ่กว่านี้ได้ไหมนะคะ อ่า อันนี้ก็ได้นะ เห็นไหมเอ่ย อันเนี้ยแจงเปิด Google แล้วพอดีเข้ามาที่ Pin Interest Pin Pin in อ่านว่าอะไรอะ P Pin Interest ไหม เนี่ยก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ ซึ่งไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่า เอ่อ ใช้คำว่าไง ก็มีบอกในแต่ละเรือนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะ ใช่ ขอดูหน่อย ขอกลับไปดูหน่อยว่าเขาเขาว่าไงบ้าง ทีมอย่าเอาออกก่อน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โพสต์คอมเมนต์ อ๋อ โพสต์ได้ เดี๋ยวจันขอโพสต์ให้นะคะ แป๊บนึงนะ งงไหม อันเนี้ย เอาไป เอาไปจำก่อน <laughs> ใครบอกว่า คือ อ่า เราจะรู้ชาร์ตแบบเนี้ยเพื่ออะไรใช่ไหม จริงๆมันเป็นลักษณะของชาร์ตอะค่ะ Placidus ใช่ไหม มันเป็นลักษณะของชาร์ตอะ แต่ละชาร์ตมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะหนึ่งของชาร์ต แจ้งว่านะ เอ่อ ถ้าจะให้เห็นนะ ว่าใช้ยังไงใช่ไหม ขออนุญาตไปเข้าของตัวเอง ขออนุญาตเข้าไปของตัวเองนะ แล้วก็นี่ แป๊บนะคะ มีใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ อืม อ่า สวัสดีค่ะน้องพล ถ้าอยู่องศาปลายใช่ไหมคะ คือถ้าเป็นองศาปลายอะ จริงๆอะ ไปดูอีกอันนึงอะ ก็น่าจะตรงกว่าแล้วเหมือนกันนะ ไปดูอีกราศีหนึ่งอะ ถ้าเป็นแบบ คือแต่มันจะเกิดก่อนนะคะ เกิดก่อนสิ่งนั้นๆอะ อ่า ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเขาอยู่องศาแบบ เอ่อ ใช้คำว่าไงดี คือถ้าสมมติเขาอยู่องศาปลายแบบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะไรเงี้ย เวลาที่แจงดูใช่ไหม ถ้าปกติเราดูแบบทั่วไปใช่ไหม แล้วมันจะเกิดกับคนองศาต้นๆก่อน เดี๋ยวขอ ขอ ขอเข้ามาของแจงแล้วกัน เดี๋ยวขอแชร์ อันนี้ อันนี้เข้ามา ออกไป เหงื่อแตกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือแบบพูดแบบคร่าวๆ คร่าวๆนะคะ ค่อนข้างจะคร่าวๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเอาแบบพื้นฐานไปก่อนอะเนาะ แล้วก็ถ้าโสจะเรียนยังไงก็ต่อยอดของตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ เอิ่ม ตรงนี้เมื่อกี้นะคะ น้องพลกับน้องพลอยพูดกันนะคะ ใช่ๆ นี่เพิ่งยังไม่ได้สอนนะคะ เริ่ม เริ่มจะมาให้ข้อมูลนะคะ เอิ่ม โอเค แจงไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว มีใครถามอะไรบ้างไหมคะ พี่แนนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ก็ ไม่แน่ใจ สวัสดีค่ะ พี่แนน อ่า ตรงนี้นะคะ ก็มาตอนจะไปพอดีนะ แต่ก็คือพูดวันนี้มาพูดเรื่องแบบ สิบสอง เรือนเนาะ คร่าวๆก่อนให้ฟังนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ เดี๋ยวถ้าชอบอะไรยังไง เดี๋ยวรอบหน้าจะมาพูดความเป็นมาเป็นไปของแต่ละราศีเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้มาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าไม่มีใครมีอะไร เดี๋ยวยังไงแจงไปก่อนนะ ถ้างั้นนะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยว อ๋อ จะรี นี่ก็จะรีบไปอย่างเดียวไม่ได้รอให้คนมาถามเลย <chuckles> ขอสอบถามหน่อยค่ะ ถ้าเราจะดูของเราเอง เราก็เข้าไปใส่วันเดือนปีเกิด แล้วดูว่าดาวเราไปกระจุกอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นหลักเนาะ เอ่อ แจงขอกลับไปดู คือคลิปก่อนหน้านี้แจงใส่เป็นวิธีการคำนวณดาวของตัวเองค่ะ วิธีการคำนวณลัคนาของตัวเองไว้แล้ว ลอง ลองย้อนไปดูเนาะ เอ่อ แล้วพอได้ชาร์ตแบบนี้ค่ะ หลักๆง่ายๆก็ลองดูก่อนว่า อะไรอยู่ที่ไหน อยู่ในเรื่องอะไรเยอะเป็นพิเศษ ตรงนี้ค่ะ เหมือนกับถ้ามีดาวกระจุกตัวอยู่ในเรือนนั้นเยอะ แสดงว่าเฮ้ยเราก็น่าจะเป็นมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เยอะเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ราศีพิจิกอะไรคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่าความเป็นมาของแต่ละราศีให้ฟังแล้วกันเนาะ ถ้างั้นนะ โอเค ไป ไปกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ